สวัสดีค่ะ ออมศศิพรจารุวัฒน์ค่ะ ตำแหน่งฝ่ายขายและการตลาด S1 ค่ะ บริษัท One More Link อายุงาน 5 ปีค่ะ ของออมนะคะ ออมเรียนจบทางด้านวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมมาค่ะ ก็คิดว่าอยากนำความรู้ที่เรียนมาค่ะ มาใช้กับงานขาย เพราะว่าเป็นงานที่ค่อนข้างท้าทาย แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปค่ะ เป็นงานที่เราจะได้เจอลูกค้าในหลาย ๆ รูปแบบนะคะ ได้เปิดมุมมองการทำงานใหม่ ๆ แล้วก็เป็นงานที่มีความอิสระนะคะ สามารถบริหารจัดการงานแล้วก็เวลาของตัวเองได้ค่ะ ของออมจะถนัดทั้งงานกำจัดขยะอันตรายและไม่อันตรายค่ะ อย่างเช่นงานน้ำเสีย กากตะกอนขยะปนเปื้อน และงานติดตั้งบ่อสังเกตการณ์น้ำใต้ดินค่ะ จะเป็นงาน Monitoring Well ค่ะ หรือว่าเป็นงานติดตั้งบ่อสังเกตการณ์น้ำใต้ดินค่ะ เป็นงานที่เราจะต้องทำการตรวจสอบคุณภาพน้ำว่ามีการปนเปื้อนจากโรงงานลูกค้าลงสู่แหล่งชุมชนค่ะ ซึ่งก็จะมีความท้าทายในรูปแบบของการทำงานนะคะ ข้อจำกัดของพื้นที่หน้างานของลูกค้า แล้วก็ยังมีเรื่องข้อกฎหมายด้วยค่ะ เป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ รับฟังปัญหาของลูกค้านะคะ แล้วก็จับประเด็นความต้องการของลูกค้าให้ได้ค่ะ เพื่อเสนองานที่ตรงใจแล้วก็เหมาะสมที่สุดให้กับลูกค้าค่ะ ออมจะพูดคุยกับลูกค้าด้วยความเป็นกันเองนะคะ แล้วก็รับฟังลูกค้าค่ะ เพื่อแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น โรงงานที่เพิ่งเปิดกิจการนะคะ ออมก็จะอธิบายขั้นตอนการดำเนินงาน แล้วก็เรื่องข้อกฎหมายให้ลูกค้ามีความเชื่อถือและมั่นใจในการใช้บริการร่วมกันค่ะ ความจริงใจคือเทคนิคการขายที่ดีที่สุดค่ะ ลูกค้าจะรู้ว่าใครแค่ขายของหรือใครที่อยากช่วยจริงๆค่ะ
One more link. Care about our planet.